ปีนี้ Boy ครบ 28 ปีเนาะ
ครับ
จะบอกว่ารู้จักกันมา 28 ปีใช่ป่ะ
รู้จักกันมา 28 ปีแล้วค่ะ
แต่ว่ายิ่งรู้จักยิ่งรักเธอนะ ก็ขออวยพรให้ Boy มีความสุขเยอะๆ แล้วก็ขอให้มีวันดีๆแบบนี้ทุกปี
ครับ
สุขภาพแข็งแรง หาคนดีๆมาอยู่ที่บ้านด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณ Boy คะ
ขอบคุณมาก
คุณแม่อวยพรขนาดนี้แล้วพูดความรู้สึกในใจให้คุณแม่รับฟังได้ไหมคะ
ฮะ ครับผมความจริงแล้วเนี่ย อีกอาทิตย์หนึ่งก็วันเกิดแม่เหมือนกันนะครับก็ พูดอะไรดีแม่ <laughs> ก็ ข้าก็รู้จักเองมา 28 ปีเหมือนกัน <laughs> ก็ ครับ ก็สำหรับผมนะครับแม่เป็นผู้หญิงที่เก่งที่สุดในโลกของผมครับรักแม่มากๆครับผมรักแม่มากๆครับ เนาะ <laughs> รักมากความจริงก็คือกับแม่คือแบบที่บ้านจะแบบไม่ค่อยกล้าพูดอะไรกันแบบหวานๆเท่าไหร่นะจะแบบพูดกันห้วนๆมากกว่านะก็คือ ที่บ้านก็รู้กันอยู่แล้วว่าเรารักกันมากนะครับแล้วก็ แม่ก็รู้ว่า Boy ก็รักแม่มากๆเช่นกันแม่ฟัง Boy ก่อนเดี๋ยวให้ถ่ายรูป เห็นกล้องไม่ได้เลยนะ ฟังก่อน กำลังซึ้งเลยนะแม่ ครับก็ไม่มีอะไรก็รักแม่มากครับขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงครับผมแล้วก็บุญรักษาขอให้ แม่มีวันดีๆทุกวันครับกับพวก Boy น้องครับแม่ อ๋อ แม่บอกประมูลก่อน25,000 ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวรบกวนให้คุณ Boy นะคะ